สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้อากาศดีพี่น้องเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกิน แต่แซ่บบ่พุ่นน่ะ ถั่วงอกบักถั่วฟักยาวผักกาดขาวกะหล่ำหั่นใส่กันพุ่นน่ะ จับขนมจีนแม่เอมม่าบ่งามเด้ แต่ว่าน้ำยานี่แซ่บจ้า เฮ็ดไว้ให้ลูกกิน แต่ว่าคุณสากินนำบ่ได้แล้วนี่ เลาสิแสบไอ้ก้นแสบท้องแล้วพุ่นน่ะเอมม่าเล่นเป่าอันฟองสบู่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวแม่เอมม่าก็จะไปเล่นนำเอมม่าข้างนอกแล้วจ้า อากาศดี พาเอมม่ามาเล่นข้างนอก อันนี้มันไม่ได้เหรอ
คิดว่าไม่รู้
โอ้
อันนี้มันไม่ได้
อันใดบ่ได้
อันนี้มันไม่ค่อยได้
เออ เอาก็ได้บัดนี้ตัวคัน เออ ของเฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็ได้ได้ล่ะ อันเด้
เอ็มม่ารู้อยู่ เอ็มม่าทำไม่รู้
เฮ็ดบ่เป็นก็ว่าบ่ได้ พู้นน่ะ พู้น
เอ็มม่าไม่ได้บอกอะไรเลย
บ่ได้เว้าหยังเลยน่ะ ขี้อ่อนสลาบ่ มื้อเช้านี่ไปส่งเอมม่า ลบพี่น้อง ลบ2 องศา บัดนี้หัดแดดออก ย้านบ่ลบอยู่ <laughs> บ่ติดลบแต่มื้อเช้ามันอากาศเย็นเนาะ มาสิมาทำความสะอาด เอาพวกอันต้นไม้ที่มันตายออกไปค่ะเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง หิมะยังไม่ละลาย ม่วนบ่เอมม่า
Ja.
เอาเล่นคนเดียวก็ม่วนติ
Ja. จะมาพายไปโป๊เอ็มม่าจะทำอย่างนี้
ที่ เตะขากล้องไหมเด้อ
ใช่
Yes. โอ้นี่หลายใช่ปะ
เอ็มม่าตกใจ
ตกใจจริงว่ามันพี่โอ้มันใหญ่โพด อันนี้ซื้อ2 ปีกว่าพี่น้อง เล่นได้แต่หน้าฮ้อนบ่ทันได้เบิดอยู่ คุ้มขนาด ซื้อแกลลอนใหญ่มันไม่แพงเนาะ
เอ็มม่าอยากดูตอนที่เอ็มม่าตกใจ ต้องเอาไว้ที่อยู่ด้าน
กับ YouTube เอาไว้ YouTube เอาไว้อยู่ YouTube เด้ออันนี้ว่าซั่นเอ็มห้าว่า มันไม่กินดีกว่า ว้ายมันสิคว่ำไม่ได้ไม่ได้มันจะคว่ำ
อืม
เสียดาย แม่สิบ่เฮ็ดใหญ่เพราะว่าแม่อยากให้มันสูงๆ
นี่ก็เสียมันจะเล่นนี้อยู่
เออ แม่สิดูดฝุ่นนี่
ค่ะ เอ็มม่าจะเล่นอันนี้อยู่
เอาเล่นในยังเก็บขานั่นเด้
เอ็มม่าเล่นได้อยู่
ว้าย สิไปใส่ สิไปเล่นน้ำพี่อ่อยว่าท่านพี่น้อง ส่วนไปแปรงฟันนอนกับบ้านได้แปรงฟันนอน
ดูสิ
พี่อ่อยเพิ่นนั่น บอ ดูสิพี่น้องพี่อ่อยเพิ่นนั่น เลิกเรียนมาก็เลิกมาแต่ดุดแล้วแหละพี่น้องมาเฮ็ดคุกกี้ น้ำยาน้ำจีนกันมันมีบ่ได้กินอยู่ แต่ว่านั่นพี่อ้อยบ่ค่อยมักหรอกน้ำยาน้ำจีนแต่ว่าเอ็ดมักอยู่นอนอยู่วะอยู่ข้างบนมันได้ออกมากิน อันนี้ของขวัญคริสต์มาสพี่ออยจะเพิ่งได้2-3 วันที่แล้วนี่ แต่ยังไม่ได้เปิดรอเปิดวันนี้จ้ะ หาคนได้พี่น้องเอ้ยของขวัญคริสต์มาสนี่ เพราะว่าพี่ออยอันนี้เป็นเฮ็ดงาน ที่ทำงานที่เดียวกันกับคุณสาเนาะแต่ว่าทำคนละแผนกจ้ะ ก็เลยหาคนได้แต่ว่าของคุณสาน่ะได้ก่อนหรือหลังกลับมาจากปารีสนี่แหละ อันนี้ของพี่ออยนะคนได้เพราะว่ามันเป็นประมาณแบบว่าเขาจะมีในเน็ตให้ดูว่าในราคา800โครนนะแม่พี่น้อง คุณจะสั่งอะไรก็ได้ในเน็ตแบบว่า บ่แม่นร้านอื่นนะเขาจะมีร้านมาให้เราดูว่าเราจะสั่งอะไร ในราคานี้นะแม่พี่อ๋อยเพิ่นบ่มีแนวมักนะพี่น้องมันบ่แม่นแบบหลายหลายอย่างให้เลือกมีแต่ของใช้กระจอกกระแจกจังซี้แหมเพิ่นเลยถามแม่มาตั้งแต่ก่อนสิสั่งก่อนแม่ออยสิเอาอิหยังดีออยเอานั่นนี่แล้วแต่ออยแม่มาว่าการออยเอาเครื่องที่กริลแหละเครื่องย่างบ่เออได้ก็เลยว่าจั่งซี้แหละเพิ่นก็เลยเลือกเอานี่แหละพี่น้องมันไม่มีหลายอย่างให้เลือก แต่ว่าสงสัยสั่งของแล้ว คนสั่งของหลายหรือเปล่าก็บ่รู้นะ มันยังผลิตไม่ทันหรืออะไรประมาณนี้แหละเนี่ยเพิ่งได้มา แต่ว่าของคุณสานะได้ก่อน ของพี่ออยเพิ่งได้2-3 วันนี่แหละ อันนี้ของพ่อที่เรากลับมาจาก
พากันตัดกับน้อง ว่าดึงออกยากยากอันนี้ไงของคุณสาเนี่ยเห็นไหม
ปารีสนะ อันนี้ ของคริสต์มาสของพ่อที่เรากลับมาจากปา
ได้ก่อนหรือหลัง
เฮากลับหรือเฮาไปเมื่ออ่อย
ปารีส
เออ แม่หมายถึงอันนั้นของพ่อ อันนี้ของออยได้ของขวัญคริสต์มาสหาคนได้พี่น้องได้บาง2-3 มื้อนะ แล้วของคุณสาได้ เฮ็ดงานหม่องเดียวกัน คุณสากับพี่ออย ของคุณตาได้ หลังกลับมาจากปารีสนะ
Hva er det? Hva er det Kika?
ทีวีบ่เอม่า
Kan jeg ta den?
เออไปขึ้นไปนั่งไป ของพ่อยังเป็นตะเล็ดกองบักไงเอม่าบ่เล่นแม่ก็เลย เอาลงไปไว้ลงรถ
Nå, nei.
กริลเลเฟียดักนายมันบ่แม่นหมูกระทะเนาะ มันบ่ได้กริลแหล่พวกหมากพี่น้อง
Griller nu.
ยังอยู่วะ
Ja.
ว่าให้กินเลยได้หลายโอ้
แม่ เอ็มม่าชอบอันนั้นที่เป็นอันนี้ที่เป็นโป๊สเตอร์ที่เราได้นี้kjøleskap
โอ้ยเอาทิม
เอ็มพูด veldig stor แล้วก็เอ็มม่า
เอาทิม
นอนได้เลย
เอาเพราะว่าเป็นสาวแล้วที่ยังไม่ดื่มกองนะ
เปิดเลยวะ
เปิดแล้ว แม่ก็รู้
อันนี้ของคุณสาจ้ะพี่น้องถ่ายเก็บไว้นานแล้วแหละ
ของขวัญคริสต์มาสของโรงเรียนเพิ่งได้
ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนได้พุ่นก็เอามาลงพร้อมกันนี่แหละจ้ะ
ของขวัญคริสต์มาสเอลีนะ ว้าวป้าเข็มรู้นะอะไร ว่าป้าเข็มเป็นคนเลือกเอง หากันได้พี่น้องเอ้ยของขวัญคริสต์มาสคุณสาไหม ของปีกายหากันได้ปีนี้เอ้า
ป้าเข็ม
จ้า
พี่เอ็มม่าไม่โชว์ที่พี่เอ็มม่าอยู่ดูอยู่ใน iPad
เรามันคืออะไรอ่ะ
พี่เอ็มม่าไม่โชว์พี่เอ็มม่าชอบปิด
อ๋อไปบอกว่าป้าเข็มว่าให้หนูดูด้วยไป
ก็ทำแบบนี้
ไปบอกว่าป้าเข็มว่าให้ดูด้วยไป อย่ามา หนูต้องให้น้องดู iPad ด้วยนะคะ ไปพูดดีๆพูดเพราะๆกับน้อง ถ้ามันหลายคนแล้วอย่างนี้หนูต้องเล่นกับน้องด้วย ตีนเหยียบไปเลย เขาก็บอกออกพลาสติกออกนะ ว้าวเสียบปลั๊กแต่พี่น้องเขาเสียบปลั๊กแล้วมันก็จะเป็นหลอดไฟทางในเห็ดให้อุ่น หลอดไฟทางในเห็ดให้อุ่น แม่มากไปอยากได้ดอกเสียบปลั๊กมันเอาไปข้างนอกบ่ได้ เสียบเวลาเขานั่งอยู่ข้างนอกนะครับ แม่คิดว่ามันน้อยกว่านี้เออมันใหญ่อยู่ตัวนี้ ราคา800กว่าน่ะ เอมม่าขึ้นไปเล่นกับพี่ออยข้างบนพุ่นจ้ะพี่น้องบ่ทันได้ลงมาเพิ่นมักเอาน้องไปเล่นนำลางเทื่อกับพี่เอ็ดพาเอมม่าไปเล่นเกมในข้างบนจั่งซี้แหละ พ่อแม่ก็ได้เวลาจูจีกันจับหั้นจับนี่ก็ได้จ้ะพี่น้องเอ้ยบ่มีเวียกมีงานเฒ่าแล้วก็ได้ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะสิไปเอาเอมม่าลงมาอาบลงมาแปรงฟันนอนแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย